รีวิว Hada Labo Premium Lotion ความชุ่มชื้นสู่ผิวแห้ง รายละเอียดผลิตภัณฑ์ Hada Labo Premium Lotion เป็นโลชั่นน้ำตบสูตรพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อผิวแห้งโดยเฉพาะ มีส่วนผสมของ Moisturizer ถึง เก้า ชนิดในขวดเดียว โดดเด่นด้วย Hyaluronic Acid เจ็ด ชนิดที่มีขนาดโมเลกุลแตกต่างกัน ตั้งแต่ขนาดปกติไปจนถึงขนาดนาโน ซึ่งสามารถแทรกซึมลงสู่ชั้นผิวได้อย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ยังมี Peptide และ Collagen เพื่อความยืดหยุ่นและกระชับของผิว จุดเด่น ความชุ่มชื้นล้ำลึกด้วย Hyaluronic Acid หลากขนาดช่วยให้ผิวที่แห้งเสียกลับมาชุ่มชื้นและดูอิ่มน้ำ การฟื้นฟูผิว Peptide และ Collagen ช่วยให้ผิวยืดหยุ่นและกระชับขึ้น ลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ริ้วรอยร่องตื้นดูจางลง เหมาะสำหรับใคร ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวแห้ง ผู้ที่ต้องการการบำรุงผิวล้ำลึก และผู้ที่ต้องการลดเลือนริ้วรอยบนผิวหน้า การใช้งาน แนะนำให้วอร์มเนื้อโลชั่นบนฝ่ามือก่อนทาลงบนผิวหน้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการซึมซาบ ความคุ้มค่าด้านราคา Hada Labo Premium Lotion เสนอคุณค่าที่เหนือกว่าด้วยส่วนผสมที่หลากหลาย และผลลัพธ์ที่เป็นเลิศ ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับการดูแลผิวในระยะยาว